สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องอ๊อกซี่พาตะลุย วันนี้อ๊อกซี่พามากินพริกอบกรอบของพี่ขันติเนาะเป็นพริกอบกรอบของพี่ขันติอ๊อกซี่ซื้อมาเป็นรสชีสแล้วก็ ซื้อมาเป็นรส รสต้มยำแล้วก็มีสาหร่ายพวงองุ่นด้วยเนาะเป็นขันติสาหร่ายพวงองุ่น ของพี่ขันติเนาะ อร่อยมากรสนี้เป็นรสชีสเดี๋ยวเราจะเท ใส่ถาดให้ทุกคนดู นี่ในนี้ก็จะมี ซองกันชื้นน่ากินมาก อันนี้นี่ไม่เผ็ดเลย รสชาติกรอบอร่อยมากนี่รสชีสรสชีสนี่อร่อยมากแนะนำทุกคนรสชีสต้องซื้อ กินได้เพลินๆเลย อันนี้กินได้เพลินๆกินแบบทำการบ้านก็กินดูหนังดูซีรีส์ก็กิน ราคาก็ ถูกๆเลยหนึ่งร้อยบาทซองละหนึ่งร้อยบาทสามซองขึ้นไปส่งฟรีพริกทอดอันนี้ จะมีอยู่สามรสจะมีรสชีสรสต้มยำแล้วก็รสขันติวันนี้เราเอามาลองเป็นสองรสเนาะหรือว่าใครเอ้ยอยากกินสาหร่ายพวงองุ่นด้วยจะรวมกับสาหร่ายพวงองุ่นพริกสองถุงสาหร่ายพวงองุ่นหนึ่งถุงก็ส่งฟรีเหมือนกัน อือหือ อร่อยมาก นี่อันนี้ก็เป็น ขันติสาหร่ายพวงองุ่นเนาะ อันนี้ ให้เก็บในที่พ้นพ้นแสงแล้วก็ห้ามแช่ช่องฟิตห้ามล้างน้ำโซดาก่อนจะกินก็รีดน้ำออกหนึ่งครั้งเนาะ หากแช่ตู้เย็นต้องนำสาหร่ายมาวางไว้ให้หายเย็นก่อนเนาะก่อนจะกินเหมือนเราแล้วก็ออกมาวางแล้วก็กินพริกอันนี้เป็นใบ พี่ขันติเขาให้ใบมาเลยเนาะแล้วก็จะแนะนำในท่องช่องทางแชทมาให้ด้วยก็ สาหร่ายพวงองุ่นนี่เราต้องเทน้ำทะเลในซองทิ้งก่อนให้หมดแล้วก็นำไปล้าง หนึ่งถึงสาม รอบเนาะใครชอบเค็มน้อยก็ล้างสามรอบก็ได้เนาะ นี่พี่ขันติก็จะซีนมาอีกหนึ่งถุงซีนแบบนี้นะทุกคนอาจจะเห็นว่า ไอ้อันนี้มันเน่ามันอะไรหรือเปล่ามันไม่ได้เน่านะทุกคนอันนี้มันไม่ได้เน่ามันจะทำการคายน้ำออกมาเนาะ แล้วก็ ฉีกได้เลยนี่ แล้วเราก็ตั้งไว้ก่อน แล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ ช่วงนี้โควิดมารอบสองก็ดูแลสุขภาพกันด้วยไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะ นี่รีดน้ำ รีดน้ำทะเลออกให้หมดเลย นี่แม่บอกไอ้สาหร่ายมีแค่นี้ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเทใส่น้ำมันจะฟูขึ้นเอง เราล้างมือสะอาดแล้วเนาะ เราก็ ทำการอันนี้ นี่เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้น ล้างสักสองสามรอบเนาะ มันจะทำการดูดน้ำ อันนี้ไม่เมือกแล้วก็ไม่คาว นี่เป็นยังไง ดูออกมาเมื่อกี้ยังไม่เต็มถ้วยเลยตอนนี้คือออกมาแล้วแบบ เต่งตึงเต็มถ้วยเลยนะจ๊ะ ทุกคน นี่นะทุกคนสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยแล้วก็แช่น้ำเย็นจัดๆเลยได้เลยนะ ใส่น้ำแข็งใส่ ใส่เป็นน้ำแข็งได้เลย เนี่ยแช่น้ำเย็นจัดๆได้เลยนะ นี่น้ำจิ้ม สั่งสามถุงก็ได้น้ำจิ้มสามถุงไม่ต้องห่วงว่าเออน้ำจิ้มจะได้น้อยได้อะไร บางคนซื้อไปโอ้ยชอบจิ้มเยอะๆอะไรแบบเนี้ย พี่ขันติให้เลยสามถุงซื้อสามถุงให้เลยสามถุง ส่งฟรีนะจ๊ะสามถุง รวมกับพริกรวมกับสาหร่ายพวงองุ่นก็ได้ น้ำจิ้มเขาจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นมาก ขอลองชิมหนึ่งอันนี่เลยนะ จิ้ม หืม ไม่เมือก นี่เลย ไม่เมือกไม่เค็มด้วย จิ้มตอนจิ้มน้ำจิ้มจะเป็นอย่างนี้ อืม อืม อร่อยน้ำจิ้มคือแซ่บมากน้ำจิ้ม อือหือ เข้าสู่ช่วง เอ เอส เอ็ม อาร์ น้ำจิ้มโรสเตส กินนะจ๊ะ บางคนอ่ะบางคนอ่ะซื้อมาอาจจะแบบว่า เอ้ยไม่กล้าซื้อ บางคนไม่กล้าซื้อกลัวว่ามันจะไม่อร่อย กลัวว่าสาหร่ายมันจะขิว กลัวว่าพริกมันจะเผ็ด อันนี้ต้องลอง พริกไม่เผ็ด สาหร่ายไม่เค็มไม่คาวไม่เมือก สาหร่ายพวงองุ่นยั่วๆจ้า อือหือที่อยากลองทานสาหร่ายพวงองุ่นหรือว่าจะกินพริกทอดของพี่ขันติ ก็ เดี๋ยวจะให้พี่ขันติมาทิ้งลิงก์ไม่ก็ถ้าไม่ทิ้งลิงก์เดี๋ยวเราจะบอกชื่อเฟซไว้ให้เลยตรงนี้แล้วก็ ใครสนใจ พริกทอดอ๊อกซี่พาตะลุยก็มีเหมือนกันนี่เลยเป็นพริกทอดของอ๊อกซี่เลยนะอันนี้เป็นไซส์กลางเป็นไซส์กลาง เอ้ยไซส์ใหญ่อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้เป็น พริกทอดห่อเล็กของซี่จะมีรสวิงแซบ แล้วก็รสบาร์บีคิวและปาปริก้าเนาะอันนี้ห่อละยี่สิบห้าบาทห่อละยี่สิบห้าบาทอันนี้ห่อละ อันนี้มีหกสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะอันนี้ห่อใหญ่ใครสนใจทักเข้ามาที่ Facebook อ๊อกซี่พาตะลุยได้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการกินพริกครั้งนี้ซึ่งไม่เผ็ดเลยสาหร่ายพวงองุ่นนี่ก็เต่งตึงได้มาไม่ต้องเอาไปทิ้งนะคือมันกินกินได้อยู่เก็บได้นานสี่สิบห้าวันเลยถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ๊อกซี่ด้วยแล้วก็ ไปดูในเพ playlist ก็ได้เพราะว่ากดไลค์แล้วมันจะไปอยู่ใน playlist เนาะกดคำสุดท้ายก่อนไปก่อนจะไป ขันติสาหร่ายพวงองุ่นยั่วๆจ้า อือหือ บ๊ายบาย